นี่คือแจ็คพอตของวารุตาสุดสุดสุดไปเลยค่ะแหมเจอแจ็คพอต สวัสดีค่ะเจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้ตอนนี้วารุตาอยู่ที่ Borbeck ค่ะ Borbeck วารุตาจะพามาให้ดูสิ่งหนึ่งค่ะวารุตาก็ไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเตรียมตัวให้พร้อมแต่งตัวให้อุ่นไปกันเลยค่ะ ยังไม่ทันขาดคำวารุตาเจอเก้าบาทค่ะวารุตาเจอสามบาทด้านในค่ะ นี่ค่ะสามบาท มา Borbeck แป๊บเดียวเจอรัวๆกันแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะไปชมกันวันนี้ค่ะวารุตาจะพาทุกๆท่านมาชมที่นี่ค่ะ ที่นี่นี่ก็คือเมือง Borbeck ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ชายหนุ่มเดินนำหน้าไปแล้ว ที่นี่ที่วรุตาจะพาไปนี่ก็คือชลอสบอแบกค่ะ วารุตาเห็นแวบๆนั่นก็คือกระป๋องเดี๋ยววรุตาจะไปดูนะคะว่าเป็นเก้าบาทหรือเปล่า ถ้าเป็นเก้าบาท เก้าบาทค่ะวารุตาขอเก็บเลยนะคะเก้าบาทค่ะ มา Borbeck แป๊บเดียวเก็บแบบคึกคักเลยค่ะเดี๋ยวไปลุยเข้าไปในชลอสบอแบกกันไปด้วยกันนะคะวารุตาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเอเซนที่วารุตาอยู่แต่ไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเราเดินกันไปเลยค่ะ ชลอสบอแบกค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรม ที่ชื่อว่าชลอสบอแบกค่ะ
Reingesteckt haben.
เมื่อกี้แฟนก็บอกว่าเขาจะทำการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ใช้งบประมาณประมาณ สาม ล้านยูโรในการซ่อมแซม เพราะว่ามีความชื้นทำให้อาคารก็เรียกว่าเปียกแล้วก็เป็นเชื้อราขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในค่ะ
Das Tor hier, ne?
ดูความใหญ่โตของประตูนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ากันไปข้างในเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นสวนสาธารณะ ที่ทุกๆปราสาทหรือทุกๆพระราชวังที่เขาจะมีนั่นก็คือ สวนสาธารณะที่ทำให้เราได้สามารถเดินชมบรรยากาศแล้วก็สูดโอโซนบริสุทธิ์ค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปทั่วๆด้วยกันนะคะ มาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องเดินให้ครบทุกจุดกันเลยค่ะ วันนี้อากาศดีผู้คนเขาก็มาเดินเล่นมาปั่นจักรยานพาเด็กมาเล่นฟุตบอลมาอะไรสารพัดกันที่นี่ค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาพระอาทิตย์ก็ยังคงส่องแสงสวยงามมากๆเลยค่ะ พร้อมกับใบไม้สีสันสวยงามสีเหลืองแล้วก็สีแดงที่อยู่ตรงนั้น นี่คือฤดูหนาวในประเทศเยอรมันในขณะนี้นะคะ แต่ดูแดดค่ะ ซึ่งเป็นความผิดปกติของสภาวะอากาศมากๆเลยค่ะ แต่อย่างไรทุกๆคนก็อดจะดีใจไม่ได้ค่ะ ในช่วงฤดูหนาวแต่เรายังมีความอบอุ่นสดชื่นอยู่ในขณะนี้ทุกคนเลยออกมารับแดดรับลมแล้วก็มาเดินหาความสุขกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปพร้อมๆกันกันเลยนะคะ ดูหลังวรุตานะคะ พระอาทิตย์ไปกระทบกับอาคารทำให้เป็นสีเหลืองแล้วก็รวมถึงใบไม้สีเหลืองของอ่าการเปลี่ยนสีของใบไม้ของต้นไม้ด้วยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่นี่ก็คือ Schlossgarten ใครเข้ามาสามารถมาเล่นมาอะไรได้หมดเลย มุมนู้นก็จะเป็นมุมให้เด็กเล่นมีชิงช้ามีอะไรเยอะแยะมีม้าหมุนด้วยค่ะ วรุตาได้กลิ่นหอมจากดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ ว่าดอกอะไรส่งกลิ่นหอมรันชวนใจมากๆเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ วรุตาขอดมหน่อย ว้าวนี่ค่ะ ขอดมหน่อยนะคะ โหยหอมมากๆเลยค่ะ หอมเหมือนดอกมะลิบ้านเราเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ขาวทั้งต้นแล้วเจอลมพัดมาเบาๆอย่างนี้นะคะ กลิ่นของเขาหอมกระจายไปทั่วเลยค่ะ เดินต่อเลยค่ะ กับบรรยากาศชลอสพาร์คที่นี่เมืองโบเบกประเทศเยอรมันนะคะ แฟนบอกว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ที่ผู้คนนิยมมาถ่ายภาพแต่งงานกันนะคะ ก็เหมือนกับคราวที่แล้วที่วารุตาไป ที่ โอเบอร์เฮาเซนนะคะ ที่ park เขาก็จะ เอ่อมีคนมาแต่งงานมาทำพรีเวดดิ้งกันที่นั่นค่ะ วรุตาเห็นสามบาทอยู่ในนี้แต่ไม่สามารถลงไปเอาได้ค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ อืม พอแสงทองลับขอบฟ้าไป ความ หนาวเย็น ก็จะเข้ามาแทนที่ค่ะ ทุกๆคนที่นี่นะคะ เวลาร้อนเขาก็จะถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก เวลาหนาวเขาก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตที่นี่ทุกคนจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นได้ทุกเมื่อ เพราะว่าสภาวะอากาศมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลาค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ต้นนี้เหมือนกับต้นที่เมื่อกี้วรุตาผ่านมา หอมเย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ เจอลมพัดอ่อนๆ กลิ่นของเขาก็จะโรยรินเข้าจมูกเรารู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ สวยหอมหวาน แสงทองอยู่มุมโน้นเห็นไหมคะ ลิบลับอยู่มุมโน้นค่ะ เขากำลังที่จะเริ่ม ตกลงไปเรื่อยๆ เริ่มที่จะลาลับขอบฟ้าลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เราก็มองซ้ายมองขวาหาขวดด้วยนะคะ ที่นี่เมื่อกี้เราก็เจอรัวๆ แต่พอเข้ามาใน park แล้วเนี่ย เรายังไม่เจอเลยค่ะ เดินกันต่อไปค่ะ เดินหากันต่อไปนะคะ วารุตาเจอเห็ดค่ะ ดูนี่นะคะ เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นเห็ด อะไรกันเนี่ยวารุตาไม่แน่ใจจะเป็นเห็ดเกือกม้า หรือว่าจะเป็นเห็ดอะไรกันเนี่ย โอ้ยดูนี่นะคะ แล้วก็มีดอกเล็กๆแบบนั้นด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดทานได้หรือเปล่า เห็ดสีขาว โอ้ย เยอะมากเลยค่ะ เขาอยู่บนขอนไม้ วรุตาให้ดูใกล้ๆ นี่ โอ้โห โอ้ยแข็งมากเลยค่ะ ดูเห็ดมุมนู้นนะคะ เหมือนเห็ดนางฟ้าบ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆมุมนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเห็ดนางฟ้าบ้านเราเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า กินได้กินไม่ได้ยังไงเพื่อนๆช่วยบอกด้วยนะคะ ว่าชื่ออะไรแล้วก็ทานได้ไหม ดูรูปร่างเขาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านบน แล้วก็นี่คือด้านล่างค่ะ เขาก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ ดอกเล็ก นี่บ่ายดอกใหญ่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ วรุตาเจอเห็ดอีกแล้วค่ะ โอ้ยนี่ ยังอ่อนๆเลยค่ะ นี่ดูเนื้อของเขานะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยร้อนๆๆๆแบบนี้ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกตุ้มๆ วรุตาคิดว่าน่าจะทานได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่า ชื่ออะไรแล้วจริงๆทานได้จริงหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกวรุตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวนสาธารณะที่นี่ค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ นี่เป็นเห็ดค่ะ ที่เขาเกาะกับ ต้นไม้ แล้วก็เขาก็ตัดทิ้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกดอกหนึ่งที่วรุตาเจอนี่ โอ้ยอย่างสวยอย่างสวยเลยค่ะ ดูต้นไม้ต้นนี้นี่คือฐานเขานะคะ และก็นี่คือต้นของเขาค่ะ แปลกมากไม่เหมือนกับต้นอื่นๆ แต่ต้นนี้ไม่รู้เขาเป็นอะไรค่ะ มองซ้ายมองขวา เราก็ยังไม่เจอขวดเพิ่มเลยนะคะ แต่เราเจอแต่ธรรมชาติที่สวยงามค่ะ เจอเห็ด เจอต้นไม้ แล้วก็เจออากาศบริสุทธิ์ด้วยค่ะ เพื่อน นี่วรุตาเจออะไรคะเนี่ย นี่คือแจ็คพอตของวรุตาในวันนี้ ชลอสบอแบก นี่คือแจ็คพอตสุดสุดสุดไปเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ แหมเจอแจ็คพอต แหมมาเที่ยวชลอสบอแบกเจอแจ็คพอตแบบนี้ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ วรุตาเก็บรัวๆเลยค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ น้ำนี้นะคะเป็นน้ำที่ไหลมาจากในป่า แล้วก็มาสะสมรวมกันและสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าแห่งนี้ค่ะ จะเห็นนะคะว่าทุกที่มุมนี้จะมีน้ำมีความชุ่มชื้น ไปทั่วเลยค่ะ มีป่าที่ไหนมีความชุ่มชื้นที่นั่น เมื่อมีความชุ่มชื้นเราก็จะมีอาหารค่ะ ฉะนั้นป่าคือต้นกำเนิดของสรรพสิ่ง ฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาป่ากันนะคะ ตะวันเริ่มลับขอบฟ้า ความหนาวเย็น ความหนาวเย็นเริ่มเข้ามาแทนที่แล้วค่ะวันนี้วารุตามาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ Schloss Borbeck ค่ะ เป็นสถานที่ที่น่ารื่นรม สดชื่น ต้นไม้ น้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือชีวิตของพวกเราทุกๆคนค่ะ แล้ววันนี้วารุตาก็ได้เจอแจ็คพอตด้วยค่ะ โห แจ็คพอต เบลเลอร์ เบลเลอร์ เยอะมากเลยค่ะ ตื่นเต้น เดี๋ยวเราเดินมองหากันต่อเลยนะคะ ว่าวารุตาจะได้เจอขวดอีกไหม ยังไงส่งกำลังใจแรงเชียร์มาให้กับวารุตากับแฟนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แฟนก็ได้หนึ่งกระเป๋า วารุตาก็ได้หนึ่งถุงค่ะเราเดินครบรอบของ park ที่นี่แล้วนะคะ Schloss Park ค่ะ เมื่อกี้เอาขวดที่ได้เอาไปวางในรถแล้วค่ะ เดี๋ยวรุตากับแฟนจะเดินอีกหนึ่งรอบนะคะ จะดูว่าเราจะได้อีกสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ จะเจอขวดอีกไหม
Also eine Kleinigkeit essen können wir so, ehrlich gesagt. Finde ich schon mehr.
วารุตาเห็นสามบาทค่ะ นี่วารุตาเห็นสามบาท ขอเก็บสามบาทก่อนค่ะ นี่ค่ะสามบาท ไปกันต่อเลยค่ะ ได้สามบาทแล้วคนมาเดินในปาร์คกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้อากาศดีทุกคนก็ก็อยากมาเดินกันค่ะ ตอนนี้วารุตาก็อยู่ใน park เหมือนเดิมนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งค่ะของ Schloss Park นะคะ ก็มาเดิน อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เมื่อมาแล้วก็อยากเดินให้ทั่วและแฟนเมื่อกี้ก็บอกว่า เดี๋ยวเราไปเดินในตัวเมืองกันไหมวารุตาก็บอกว่าอย่างนั้นไปเลยค่ะ นานๆมาทีขนาดแฟนอยู่ที่นี่มา ยี่สิบ กว่าปี จนป่านนี้ยังไม่เคยมาที่นี่เลยค่ะ เรามาที่นี่เป็นครั้งแรกเมื่อมาแล้วเราก็ต้องลุยให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้วารุตาอยู่ที่เอเซนบอเบกนะคะ เมืองบอเบกค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในข้างในนะคะ ไปดูว่า ในเมืองบอเบกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเอเซนเขาจะเป็นแบบไหน นี่คือสถานีรถไฟนะคะ นี่คือสถานีรถไฟนะคะ
Vorne so eine kleine Pizza, ist eine mit?
นี้ค่ะ ครั้งแรกที่มาที่นี่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พาเพื่อนๆมาดูที่นี่ด้วยค่ะ เดินเข้าไปดูนะคะว่าที่นี่ มีอะไรให้วารุตา ได้บ้าง จะได้ขวดได้กระป๋องหรือได้อะไรมาบ้าง ไปลุยกันด้วยกันค่ะ ตึกอาคารเขาทาสีสลับสวยกันสวยดีจังเลยค่ะ เอเซนโบเบกค่ะ นี่คือรถรางนะคะ ผู้คนกำลังวิ่งไปขึ้นรถ บรรยากาศเมืองโบเบกค่ะ ดูกันรอบๆนะคะว่าเป็นแบบไหน วารุตาก็เพิ่งมาครั้งแรกเช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ ฝั่งนี้รถรางค่ะ ไปแล้วค่ะรถราง มุมฝั่งนู้นจะเป็นร้านอาหารของคริสนะคะ เวลาตอนนี้อีกประมาณ สิบสาม นาทีก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์เริ่มตกลงสู่ดินแล้วค่ะ เอเซนบอเบต วารุตาอยู่ที่นี่ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ มาที่เมืองส่วนหนึ่งของเมืองเอเซนที่วรุตาอยู่นั่นก็คือเมืองโบเบกค่ะ ก็มาดูบรรยากาศยามเย็นกันที่นี่ค่ะ เรากันวันนี้ก็เดินกันทั้งวัน ที่นี่นะคะ วารุตามองหาก็เข้ามาในตัวเมืองยังไม่เจอขวดเลยค่ะ เดี๋ยวก็เดินกันต่อไปเลยนะคะ ดูบรรยากาศเมืองนี้กันนะคะ วรุตาก็มองซ้ายมองขวาหาขวด ก็ยังไม่เจอขวดเลยค่ะเมืองนี้ไม่มีขวดให้วารุตาเลยค่ะ อยู่ในตัวเมืองไม่มีเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ สองฝั่งไอ้ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นร้านขายของหมดเลยค่ะ ร้านขายอ่าของใช้ส่วนตัว ร้านเสื้อผ้า ร้านขายเครื่องประดับ ทุกอย่างมีหมด แล้วตรงหน้านู้นก็จะเป็นร้านขายของชำที่เขียนว่าคีออสนะคะ แล้วก็มุมโน้นก็เป็นร้านพิซซ่า แฟนวรุตาก็สั่งพิซซ่าเขาเริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป นั่งรับประทานพิซซ่ากันด้วยกันค่ะ นี่ค่ะพิซซ่าหน้าตุนฟิช มาทานด้วยกันค่ะ มาทานพิซซ่าด้วยกันค่ะ เดินมานานแฟนก็หิวก็เลยแวะซื้อพิซซ่าค่ะ เดินจากสว่างจนใกล้จะมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป เราจะเดี๋ยวเราสักครู่เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะ
Hier ist okay sein. Fand ich.
อืม
Müssen wir mal gucken nächstes Mal bei Mario, was kostet die denn da?
ที่นี่คือร้านอาหารนะคะ บรรยากาศมืดแล้วยังไงวรุตาสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย